ถ้าจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นคิดอะไรไม่ออกบอกเขาใหญ่ หลายคนคงจะเห็นด้วยกับช่องของเรานะคะ และใช่ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่เขาใหญ่กันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม หรือวัดพระขาวที่หลายคนรู้จักนั่นเองค่ะ มองเห็นเด่นชัดเวลาที่เราขับรถบนถนนมิตรภาพ ถ้าวันหยุดยาวนี้ยังไม่รู้จะไปไหน ลองตามแพรมานะคะ ขับรถไม่ไกล แต่รับรองว่าได้ชาร์จแบตเหมือนได้ไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติไกลๆแน่นอน เปิดทริปด้วยการทำบุญเริ่มต้นวันดีๆแล้ว ก่อนจะขึ้นเขา เดี๋ยวเราไปกินข้าวเติมพลังกันก่อนค่ะ ร้านที่แพรจะแนะนำวันนี้เป็นร้านที่แพรกับบอสมากินบ่อยเหมือนกันค่ะ ชื่อร้านครัวสมส่วนเป็นร้านเล็กๆอยู่ริมถนนเลย จะมีทั้งอาหารจานเดียวแล้วก็กับข้าวนะคะ แถมให้เยอะมาก รสชาติก็ดีมากๆด้วยค่ะ พาใครมากินก็ติดใจ อาหารมื้อนี้รวมน้ำเปล่าขวดใหญ่จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ ถือว่าไม่แพงเลยนะ กับกับข้าวทำเลเขาใหญ่แบบนี้ กินข้าวอิ่มแล้วถึงเวลาขึ้นอุทยานกันค่ะ วันนี้รถเยอะมากต่อคิวจ่ายเงินหน้าด่านเกือบสิบนาทีแน่ แต่วันนี้นะคะ อากาศเนี่ยไม่ร้อนมากค่ะ แอบเหมือนฝนจะตกไปนิดหน่อยด้วย ป่าข้างบนยังเขียวชอุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำน้ำอยู่เลยค่ะ พอพ้นจากป่าดิบชื้นออกมาสู่ทุ่งหญ้า เราก็เจอเจ้าถิ่นออกมาโชว์ตัวทันทีเลยค่ะ แพรมาเขาใหญ่ปีนึงก็น่าจะไม่ต่ำกว่าห้ารอบนะคะ แต่นี่คือครั้งแรกเลยที่ได้เจอช้าง จากการไปแอบอยู่ในกลุ่มคนรักเขาใหญ่มานาน ก็พอจะแอบสืบชื่อมาได้ว่านี่คือเจ้าไทเกอร์ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแพรเนี่ยเข้าใจผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครที่รู้ชื่อน้องพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะ
วันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ค่ะ เมื่อกี้โชคดีมากเลย เจอช้างหนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร น่าจะเป็นเซเลบประจำเขาใหญ่นะคะ แล้วก็แบบเราโชคดีตรงที่แบบว่าตอนที่เราขับรถมาเขาว่าอยู่ข้างทางพอดีอยู่ในป่า แต่พอเราลงไปถ่ายรูปเขาเสร็จแล้วอะค่ะ เขาอะเดินออกมาตรงถนน แปลว่าถ้าสมมติว่าเขาออกมาตรงถนนเนี่ยการจราจรอะจะติดขัด เพราะว่าเราจะต้องปล่อยให้เขาเนี่ยไปตามทางเราไม่สามารถที่จะ เอ่อ ขับรถแซงเขาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อควรรู้อย่างหนึ่งเวลาที่เราไปเที่ยวอุทยานแล้วเจอสัตว์ป่าเจอช้างอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ผาตรอมใจค่ะ
ผาเดียวดายเป็นจุดท่องเที่ยวยอดฮิตจุดหนึ่งของเขาใหญ่นะคะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาค่ะ ทางขึ้นเนี่ยจะอยู่ฝั่งปราจีน เป็นพื้นที่ศูนย์เรดาร์เขาเขียวของกองทัพอากาศ แพรแนะนำให้ขึ้นไปชมยอดเขาเขียวนั่งกินไข่เจียวฟินๆบนผาตรอมใจก่อน แล้วขากลับค่อยแวะลงมาชมวิวที่ผาเดียวดายกันนะคะ
วันนี้นะคะ ตอนที่เรามาเนี่ยยังอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าอากาศข้างบนภูเขาก็ยังเย็นเนาะ เมื่อกี้ขึ้นไปบนสถานีวิจัยเขาเขียวนะคะ อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศา ส่วนเหมือนฝนตกไปเลยอะ ยังมีรอยชื้นๆอยู่ อากาศจะเย็นกว่าข้างบนอีกนิดหนึ่ง น่าจะประมาณ ยี่สิบ
ระบบนิเวศบริเวณผาเดียวดายเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่ามีป่าถึงสองแบบอยู่ด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะคือป่าดงดิบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หนาแน่นสลับกับพืชคลุมดินที่แน่นอยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ เดินมาเพลินๆไม่น่าจะถึงสิบนาทีเราก็มาถึงผาเดียวดายกันแล้วค่ะ เอาจริงๆเดินง่ายมากนะคะ เขาทำทางเดินไว้ดีมากถ้าใครจะมาอย่าส่งเสียงดังนะคะ จุดนี้เป็นจุดส่องนกด้วย ถ้าเราเสียงดังอาจจะรบกวนสัตว์ทำให้หนีไปได้ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ผาเดียวดายที่ไม่เดียวดาย เพื่อนนักท่องเที่ยวเต็มแน่นเอียดตลอด
มาถึงแล้ว ผาเดียวดาย
นอกจากจะเป็นจุดชมวิวแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นของเขาใหญ่ด้วยค่ะ ขอเล่าเท้าความนิดนึงนะคะว่าแพรเนี่ยเคยมานอนเขาใหญ่เมื่อนานมาแล้ว ตอนเดือนเมษายนกลางวันร้อนมากแต่กลางคืนเนี่ยหนาวถึง สิบห้า องศา ประทับใจถึงทุกวันนี้เลยค่ะ เวลาเปิดปิดของผาเดียวดายนะคะ จะคือตอนตีห้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นได้แต่ชมพระอาทิตย์ตกไม่ได้นะกลับมาที่ระบบนิเวศแบบที่สองของผาเดียวดายค่ะ ระบบนิเวศนี้คือป่าพรุ เป็นป่าที่จะมีน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้อยู่เสมอนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราเนี่ยจะสังเกตได้นะคะ ต้นไม้บริเวณป่าพรุเนี่ยมันจะมีความบางตากว่าป่าดงดิบค่ะ แต่จะมีพวกมอสเฟิร์นตะไคร่ขึ้นจับตามกิ่งไม้ต้นไม้แล้วก็ก้อนหินอยู่ตลอดทางเลยค่ะ ชมวิวและถ่ายรูปกันจนอิ่มใจแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาไปต่อค่ะ จุดต่อไปของเราคือน้ำตกผากล้วยไม้ค่ะ แต่ว่าเราจะต้องผ่านแลนด์มาร์คของเขาใหญ่อย่างอ่างเก็บน้ำสายสอนก่อน คนเยอะมากๆ แต่ถ่ายรูปสวยจริงๆค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ผากล้วยไม้ แต่วันนี้เงียบเหงามาก เขามีเชือกกั้นเขตไม่ให้เดินเข้าไปในบริเวณลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ แพรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจว่าจะมาเดินน้ำตกผากล้วยไม้กันค่ะ แต่เรามาถึงเนี่ยก็เกือบจะสี่โมงแล้ว ซึ่งเขาไม่อนุญาตให้เดินเข้าไปแล้วนะคะ ก็เลยทำได้แค่ดูวิวจากจุดชมวิวไกลๆนั่นเองค่ะ
นี้เราอยู่กันที่ผากล้วยไม้แล้วนะคะ แต่ว่าเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเนี่ย เขาให้เข้าได้แค่ตอนหกโมงถึงบ่ายสอง แต่ว่าเรามาถึงเนี่ยก็เกือบสี่โมงแล้ว ก็เลยไม่เดินน่าจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยสัตว์ต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูแค่จุดชมวิวตรงนี้ละกัน คงไม่ได้เข้าไปข้างใน ไม่ได้เห็นน้ำตกผากล้วยไม้เลย เสียดาย แต่ว่าตอนนี้ตรงนี้ที่นี่ลิงเยอะมาก ปกติเมื่อก่อนที่เราเคยมานอนไม่มีลิงเนาะ มีแต่กวาง อืม แต่อันนี้ก็คือน้องลิงค่อนข้างเยอะ นี่ค่ะ นี่อันนี้คือลำตะคองนะคะ เป็นเหมือนแบบ คือเราอ่ะจะเคยได้ยินคำว่าลำตะคองมาตลอดจริงๆมันเหมือนเป็นสายน้ำเป็นลำห้วยที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะเลี้ยวรถคดเคี้ยวนะคะ สมัยก่อนมันมีจระเข้ด้วยนะที่เนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็เอาไปปล่อยแล้วน่าจะแบบเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่างๆ
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยมันจะผิดแผนไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาใหญ่เนี่ยก็แค่หน้าปากซอย เดี๋ยวแพรกลับมาซ้ำใหม่แน่นอน <laughs> ยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรและช่องของแพรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ